อ่าครับก็วันนี้จะมาสอนบอก จุดเกิดบอสต่างๆในเกมนะว่า เกิดจุดไหนบ้างแล้วก็ เวลาที่มันเกิดนะ แป๊บนึงมืดเหลือเกิน ขั้นแรกอย่างนี้ครับตามผมมา มาถ้าเราเดินมาถึงอ่ะหรือบินมาถึงจุดนี้นะจะเจอถ้ำตรงนี้ใช่ไหมบริเวณตรงนี้ให้เราเดินเข้าไป อ่ะนี่คือจุดแรกที่บอสอ่าอีเวนต์เกิดนะบอสฮาโลวีน Headless Horseman อ่ะ มันเกิด บริเวณตรงนี้แหละนะ บริเวณตรงนี้เกิด season four นะ season ที่ผมอยู่นะ ถ้า อะไรนะอยู่ในระหว่าง season มันก็จะเกิดเรื่อยๆนะถ้าอยู่ยังอยู่ใน season four นะมันก็จะแบบเกิดเรื่อยๆรอเวลาเกิด อันนี้คือของที่ drop นะเนี่ย เป็นพวกของอีเวนต์ต่างๆ พวกนี้เลย เวลาบอสเกิดมันจะเด้งขึ้นหน้าจอว่าบอสอะไรเกิดตรงนี้นะบริเวณตรงนี้ อ่ะต่อไปจุดที่สอง นี่ไงมันเกิดพอดีอ่ะเดี๋ยวผมไปตีให้ก็ได้ครับ มันจะมันจะขึ้นอย่างนี้นะเวลาบอสเกิดอะ เซิร์ฟ ping ping มากเลย ก็อ่ะฟาร์มไปเรื่อยๆนี่ล่าบอสมาต้นต้นไม้นี่ก็ได้นะ แต่ถ้าเวลาใกล้ตายเราควรรีบเอามันออกนะไม่งั้นของบางทีมัน ไปอยู่ในต้นไม้อะแล้วมันเราเก็บไม่ได้อะ เราก็ต้องดูว่าบอสเลือดเหลือ ฟาร์มก่อน ผมก็ฟาร์มเวทไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้เวทผมยังไม่เต็มแล้วก็ฟาร์มไป ถ้าให้บอสอย่างนี้คือบอสใกล้ตายนะ ดูเลือดดูเลือด อ่ะเราล่อมันออกมา เลือดมันสีแดงๆ ตายตายตายใกล้ตายแล้ว โดนโดนโดน ติด อ่า อ่านี่ไม่ก็เป็นของที่มัน drop นะ เวลาของ drop อ่ะมันจะ drop แยกกันแล้วเราก็ไม่ต้องรีบแต่ที่รีบๆก็คือเวลามันมีเวลาจำกัดนะ ถ้าสมมติเราไม่รีบเก็บเนี้ยเดี๋ยวมันก็หาย ไปไปจุดต่อไปแล้วกัน จุดต่อไปก็ใกล้ๆกันเลยก็คือนี่ตรงปราสาทตรงนี้ ตรงปราสาทตรงนี้ก็เป็นจุดเกิดบอสมังกรน้ำแข็งนะ นี่บริเวณตรงนี้เลย มันจะเกิดในฤดู winter ก็คือต่อจากอันนี้เลย fall ปุ๊บก็ winter ปุ๊บก็เกิดเลยบริเวณตรงนี้ ตรงปราสาทนี้เลยนะ ไปต่อไป ไปจุดต่อไป เฮ้ยลืมลืมบอกลืมบอกไปมันมีอีกบอสตัวหนึ่งในนี้โอ้ยลืม อ่ะมันมีอีกบอสตัวหนึ่งนะเข้ามาในปราสาท อ่ะปุ๊บเสร็จใช่ไหมเราก็เดินขึ้นบันได เดินขึ้นบันไดมา อ่ะ ปุ๊บถึงตรงนี้ปุ๊บเราเลี้ยวขวาเนี่ยเราก็เจอเลยตรงนี้นะห้องบอส นี่ชื่อบอสเอลซ่าเนี่ย จะตีโชว์แล้วกัน บอสก็ไม่นะครับ เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะทิ้ง Trello ไว้ให้ใต้คลิปนะว่าแต่ละบอสมัน drop อะไรบ้างเราก็ไปดูใน Trello ได้ แต่ส่วนมากมันก็ drop ของ rare แหละแต่มัน drop ยากนะของ rare บางชิ้น เป็นพวกชุดอย่างเงี้ยพวกดาวอย่างเงี้ย นั่นแหละ ตีไม่โดน เอา บินดูเลย โอ้โห บินแบบปิงปิงอ๋อเซิร์ฟปิงเหลือเกิน แล้วก็ ยิงไป ไม่โดนเลย เดอะเวิลด์ดีกว่านะ ผมแนะนำให้จะล่าบอสจะฆ่าบอสอะไรพวกนี้ผมแนะนำ The World นะดีมากเลย มาเร็วสิ เวลา ก็ตีไป ได้ของดีไหม ไม่เลย ก็จะคร่าวๆนะนี่ก็ของ drop ทั่วไปนะแบบเอาไปขายเป็นเงินได้ ออกกัน ไปจุดต่อไปเลยดีกว่า โดดลงมาชึบ ไป อันนี้ตรงหมู่บ้านนะแล้วก็อันนี้เข้าถ้ำมา เข้ารูตรงนี้มา นี่พอถึงตรงนี้ใช่ไหมเราก็โดดลงมาปั๊บ นี่มีบอสเกิดอยู่หนึ่งจุดตรงนี้นะ เป็นบอสชื่อว่าเลกูรัสนะ เป็นบอสที่โหดเกือบโหดโหดที่สุดในเกมแล้วมั้งณตอนนี้นะคือแบบมันมันโหดมาก วิธีสู้ก็คือเนี่ยเวลามันจะโจมตีเราใช่ไหมถ้าเรากด E บล็อกกดป้องกันมันก็สะท้อน damage ไป แต่ผมแนะนำแบบใช้ The Bull ดีกว่าคือมันตีนานมาก ถ้าคือเราป้องกันไม่ได้มันจะเด้งเราอย่างเงี้ยมันจะผลักเข้าไปอย่างเงี้ย ก็คือมันจะเสียเวลามากเลย แต่คือมันมีวิธีแก้อยู่นะก็คือแดดหลบเวลามันไปอย่างเงี้ยก็คือแดดอย่างเงี้ย คือบอสตัวนี้ก็ฟาร์ม defense ได้นะคือเวลาป้องกันอะดู อี พี นะ มันจะขึ้นประมาณห้าสิบกว่าเลยสี่สิบกว่าสามสิบกว่าแหละ เราก็ฟาร์มตรงนี้ได้นะ ตัวนี้ก็ drop drop เวท rare นะที่ผมใช้ก็คือเนี่ย เวทตัวนี้ มีโอกาส drop หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ มั้ง นี่นี่เลย เป็นเวทที่ดีมาก มีดาบด้วย มีบริเวณนี้นะ จุดต่อไปก็ใกล้ๆกันเลย อ่า จุดต่อไปก็คือบริเวณตรงนี้นะ มันจะมีบอสชื่อโลกพาราดินยืนอยู่ ที่มันใส่ชุดเกราะอย่างเงี้ย อืม ใส่ดาบวันนี้ มันใส่ดาบวันนี้นะ เกาะมันอยู่ไหนเนี่ย เกาะมันก็ประมาณนี้ เกาะมันจะเป็นอย่างนี้นี่ ยืนอย่างนี้เลย คือแบบหันหน้าออกเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย บริเวณตรงนี้นะ มันจะชี้ดาบ อ่า ไปจุดต่อไปกัน จุดต่อไปก็คือ ด้านบนเนี่ย ปีนขึ้นมา จริงๆก็เดินตามทางมาได้แหละ แต่แบบ ขี้เกียจ เกียจเดินละ เกียจตายไปเดินใหม่ ขึ้นมาตรงนี้ นี่ จะมีบอสหมูป่าอยู่ตรงนี้นี่ นี่คือบอสต้นเกมที่เราสามารถมาฟาร์มได้เลยนะ นะ บอสตัวนี้เราฟาร์มอะไรได้บ้าง ก็ ฟาร์ม stack ค่าดาบได้เนี่ย ฟันอย่างเงี้ย ค่าป้องกันก็ฟันได้เนี่ย เวลาโจมตีแล้วก็บล็อก ฟาร์มได้ ฟาร์มเวทมนต์ ฟาร์มธนูได้หมดเลยตัวนี้ ก็คือถ้าอยากจะฟาร์มเวทมนต์ ฟาร์มธนูใช่ไหม เราก็ลากมอนอ่ะเนี่ย ลากบอสมา ถ้ามันอยู่ตรงนี้ มัน มันจะติดประตูนะ เวลาบอสมา เรา มันจะติดประตูแล้วเราก็ใช้ skill ตีไปเรื่อยๆ ตรงนี้เลย แนะนำให้ฟาร์ม ช่วงแรกๆนะ หลังๆก็ฟาร์มได้ ดี ดีมากเลย โอ้ my god ปิง นี่นี่บอสน้ำแข็งเกิด ก็เกิดที่ภาษาที่ผมบอกนะ บอสต่อไปก็คือ บอสมังกร บอสมังกรจะเกิดทุกๆ season summer นะ มันจะเกิดบริเวณนี้จุดแรก เสร็จปุ๊บ เวลามันเราโจมตีมันไปเรื่อยๆนะ มันจะบินหนีเรา มันจะมาจุดนี้ต่อ นี่ นี่มันจะมาบริเวณนี้นะ จุดนี้เสร็จปุ๊บ เวลาเราตีอีก มันก็จะบินหนีเราอีก แล้วก็บินตามมันมา มาจุดนี้ต่อ แต่จุดนี้เป็นจุดที่แบบโอ้โหน่ารำคาญมากเลยเวลาบอสของเวลาบอสตายอ่ะของมันจะลอยฟ้า แล้วมันคือมันจะเก็บยากอ่ะสำหรับคนที่แบบไม่มีพวกแบบเวทแฝงอะไรพวกนั้นมันจะ ยืนเก็บร่างมาเลยคือข้อเสียของเกมนะของมันจะลอยบนเนี้ยตรงหน้าผานี่เลยแล้วมันจะเก็บยากมาก อ่ะพอเวลาเราตีเสร็จปุ๊บจุดต่อไปมันก็จะบินหนีเราอีกอ่ะตามมา ขึ้นมาเลย เห็นก้อนหินไหมเนี่ย มันก็จะมาพักอยู่ตรงก้อนหินนี้ก่อน อ่ะ นี่มันก็จะมาเกาะอยู่บนก้อนหินนี้พอเราตีเสร็จปุ๊บมันก็จะบินเราอีกบินขึ้นไป บินขึ้นไปบนบนโน้นอ่ะจุดแรก มันก็จะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ นี่นะ เนี่ยมันก็จะมาจุดนี้เหมือนเดิม อ่ะโอเคนะอ่ะบอสตัวสุดท้าย น่าจะสุดท้ายแล้วมั้ง ก็คือนี่ วันนี้ บอสฮีเอะนะ มันจะเกิดวันนี้นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ เห็นไหม บอสตัวนี้ก็จะ drop เวทตัวนี้เหมือนกันนะโอกาสน้อยเหมือนกันผมก็เพิ่งตีได้ โอกาสก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะ หนึ่งจุดห้า เนี่ยหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันอ่ะเดี๋ยวผมตีโชว์ ฟันได้เนี่ย นี่ตัวรูปร่างเป็นอย่างนี้เนี่ย มันมีคนแบบ ถ้าใครมีสัตว์เลี้ยงก็คือปล่อยให้มันตีสัตว์เลี้ยงก็ได้นะ ให้มันเล็งสัตว์เลี้ยงเราก็ยืนตีฟรีฟรีอย่างเงี้ยเลยแต่นี้ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงผมนะของใครไม่รู้ ตีไป โอ้ยปิง ปิงมากเซิร์ฟ ถ้ามีเดอะเวิลด์ก็ง่ายมากมีเวลาเราก็ตี ไปไหนแล้วนะใกล้ตายแล้วแล้วก็รอ เวลา The World ต่อไป ก็ของที่มัน drop ก็เป็นชุดนี้นะมันจะมีครบเซตเลยมีหัวเสื้อกางเกง แล้วก็ เวทนะเวทที่ผมใช้เนี่ย มีโอกาส drop เหมือนกันแต่น้อยมากไอ้พวกนั้นของอะ มีเวลา ไปไหนเนี่ย มองไม่เห็นเว้ย ฟันออกไป อ่ะนี่ก็ตายแล้วนะนี่ เราปองพวกนี้เนี่ย นั่นแหละ อันนี้ก็คือคลิปนี้ก็คือผมก็มาบอกจุดเกิดบอสคร่าวๆนะว่า มีจุดไหนบ้างแล้วก็เกิดตอนไหนบ้าง แต่บอสตัวนี้คือเกิดเรื่อยๆนะก็รอเวลาเอา ส่วนบอสเลกูรัสอ่ะก็คือ ถ้าเวลามันตายมันก็เกิดเรื่อยๆเหมือนกันแล้วก็โลปาลีนก็เกิดเรื่อยๆนะเดี๋ยวผมไปดูว่ามันเกิดหรือยัง นี่เกิดแล้วนะ บริเวณตรงนี้บอสเกิด เรามาดูโลปาลีนกัน เกิดได้ยังเอ่ย ยังไม่เกิดอ่ะก็บริเวณนี้แหละที่มันเกิด ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับผม